วันนี้นะคะหยงจะพาทุกคนมาทำหมูฮ้อง เมนูขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตเลยเมนูนี้ สูตรนี้รับรองนุ่มและไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวนานๆแน่นอน เพราะหยงมีหม้ออัจฉริยะ Instant Pot เป็นผู้ช่วยค่ะวันนี้ หมูที่ใช้จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ หั่นให้หนาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยว ต่อไปก็เตรียมตำสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปหมักหมูตำพอหยาบๆ และเราจะหมักหมูด้วยสามเกลอที่เราตำเมื่อกี้นี้ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดง เกลือ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ วันนี้หยงไม่มีดอกจันและอบเชยนะคะ หยงก็จะใส่ผงพะโล้ไปเลย แบบสะดวกสะดวกง่ายๆ หมักไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเอามารวนต่อในกระทะ รวนให้หมูพอตึงๆก็คือเป็นอันได้ และตัวช่วยของหยงวันนี้ หม้ออัจฉริยะ Instant Pot หุงต้มตุ๋นทอดผัดได้หมดค่ะ เทหมูที่เรารวนเมื่อกี้นะคะ ลงหม้อเลยจ้ะ ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยว วันนี้หยงอยากกินไข่ด้วยใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ใครอยากให้มันสีเข้มๆหน่อยก็เติมซีอิ๊วได้เลยนะคะ จากที่ต้องเคี่ยวนะคะ 2 ชั่วโมง แต่วันนี้จะใช้แรงดันประมาณ 30 นาที และ 30 นาทีผ่านไป หมูนุ่มมากทุกคน มันเข้าเนื้อสุดๆ ซอสซึมเข้าไปในเนื้อ เหมือนเคี่ยวมาแล้ว 4 ชั่วโมง หม้อ Instant Pot เขาเลิศจริงๆค่ะทุกคน เหมาะกับสาวที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเรามาก เลิศค่ะ